สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวนอร์เวย์ด้วยจ้ะ วันนี้ก็ มาสวัสดีวันคริสต์มาส คริสต์มาสกันจ้าโชคดีวันคริสต์มาสขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงสุขกายสุขใจสุขสมหวังกันทุกคนนะจ้ามั่งมีเศรษฐีเงินทองเงินทองไหลมาเทมา วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสวันที่2ของ วันที่ก็วันที่25 ธันวาปี63จ้ะ ก็เลยจะมาทำคลิปอวยพรพี่น้องแต่ออกมาเสื้อกันหนาวก็ไม่ใส่กันหนาวหนาว เวลานี่ก็เป็นเวลาบ่าย 1จ้ะของนอร์เวย์ ติดลบ ตอนนี้ติดลบ0อยู่ไม่ถึงว่ามากดอกจ้ะเห็นไหม ติดลบ0นี่จ้ะมองไม่เห็นยากก็มองไม่ค่อยเห็นดอกพี่น้องเห็นไหม ใครมองเห็นตอน ที่แดงไม่แดงเนื่องจากติดลบประมาณนั่นแหละ นี่แหละจ้ะจักลบทลายกันแน่อย่าถ้าผิดก็ขอโทษเด้อจ้ะ อยากมองไม่เห็น บรรยากาศเด้อจ้ะหนาว นี่จ้ะคือบรรยากาศข้างนอกบ้านย่าดาให้ดูจ้ะแสงดวงจันทร์จ้ะพี่น้อง ดวงจันทร์ ขอย่าดาวขอส่งความสุขไปก็ไอ้แสงดาวไอ้แสง ดวงจันทร์เด้อจ้ะเด้อขอให้ มีความสุขกันปลอดภัยจากโควิดกันจ้ะ อยากไปเมืองไทยก็ไปไม่ได้ติดโควิด เนี่ยจ้ะคือบรรยากาศ หลานเอาหมวกมาใส่ให้
เอาด้านหนึ่งด้านใหญ่ไว้ข้างหน้าลูก ข้างหลังแม่ไว้ข้างหน้า ใช่ไหมเพราะมันใหญ่กว่า หมุนหมุนอีกหมุนอีกได้ หมุน
คริสต์มาส <laughs> หนาว คิดถึงแต่ก็ไปไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ Merry Christmas กันจ้ะ วันคริสต์มาสนี่ก็ ให้พากันอยู่เย็นเป็นสุขบ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัยทั้งทั่วโลกแล้วจ้ะน้องทั่วไป ประชาชนเนาะพี่น้อง <laughs> เหมือนเจ้าของเป็น <laughs> พี่น้องทั่วทุกประเทศจ้ะ อยู่ตรงไหนกันคนไทยคือกันคนไทยคนลาวคนไหน พม่าคน กัมพูชาคนไหนก็เนาะคนไทยคือกันจะรักกันสามัคคีกันไว้ถ้ามีใครใหญ่เกิดขึ้นนอกจากแต่เป็นไปแล้ว นี่จ้ะ คือบรรยากาศของเมืองทุ่มเซอร์นอร์เวย์ที่ย่าดาวอยู่จ้ะ บรรยากาศของบ่ายหนึ่งวันที่25วันนี้ก็จะกินอาหารฝรั่งอีกวันหนึ่งไม่ว่านี่กินไอ้หมูสามชั้น ซี่โครงหมูสามชั้นอบ วันนี้กินได้กินแพะกินแกะ ต้มเอกหนึ่งเค็ม สั่นพี่น้อง เอ้ยหนาว คนนอดกับกูยูนกันนะเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งกับ Merry Christmas Merry อะไร Merry Merry ไหมเนาะ นี่จ้ะ จีหนาวขนาดไหนพี่น้องดูต้อง นี่ฝั่งโรงพยาบาลจ้ะ แต่ตอนนี้ปีนี้หนีหิมะตกไม่มากเดี๋ยวมันตกบ่อยแล้วมันก็หยุดบ่อย สั่นทันพี่น้องเอ้ย ดูฟังทางนี้เนาะจ้ะ อยู่ฝั่งทางนี้ ฝั่งนั้นไปรถเมล์ไปเฮ้ยสุกองสัน สั่นคักสั่นแน่พี่น้องพี่น้อง จ้ะ บรรยากาศถึงเวลาช่วงปีใหม่ก็จุดพลุปีใหม่ตั้งแต่จ้ะโอ้หนูแสงขีดตะวันพี่น้องเห็นไหมจ้ะ มันทันชินกล้องเนาะจ้ะ เฮ้ยสุริยาสันนะพี่น้องขีดตะวันจ้ะ ขีดตะวันตั้งนั้นแล้วก็ดวงจันทร์ตั้งนี้ เดี๋ยว ดวงตะวันดวงจันทร์ ดวงจันทร์เดียวกันอยู่แต่คุยคนละฟากโลกพี่น้องเมืองไทยก็ได้ พี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่สวีเดนอยู่ไหนก็ ฝากความคิดถึง สุขสันต์วันคริสต์มาสกันเด้อจ้าคิดถึงทุกผู้ทุกคน ดูแลสุขภาพกันจะให้อยู่รอดปลอดภัย นี่จ้ะมันอยู่ประมาณนี้แหละบ้านเมืองเรา เดือดร้อนเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย โอเคจ้ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้จ้าขอจบไปแค่นี้เด้อจะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะมันหนาว เด้อจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า แล้วก็ที่ดีก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่ข้ามโฆษณาจ้ะจ้าโอเคจ้ะสวัสดีจ้า พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวนอร์เวย์เด้อจ้ะ วันนี้วันที่ 25 เป็นวันคริสต์มาสวันที่2จ้ะวันนี้ก็จะกินอาหารฝรั่งอีก เวลานี่ก็ประมาณเดี๋ยวไปดูกันเนาะจักโมงแล้ว
ใส่หัวให้แม่หน่อย ใส่ให้แม่หน่อยลูก ใส่ให้แม่
ปิดก่อนปิดก่อน